ทรัพย์แห่ง ประเทศไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้มาติดตามอีกหนึ่งคดีที่หลายคนก็ติดตามมาต่อเนื่องนะครับคดีของน้องบีมน้องบีมปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะครับแต่ว่าน้องบีมในอดีตตอนนั้นอายุ หนึ่งขวบกับอีกแปดเดือนเท่านั้นเอง ตอนนั้นประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาน้องกลายเป็นคนพิการต้องนั่งรถเข็นต้องนั่งวีลแชร์แล้วก็ต่อสู้ดำเนินคดีมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จังหวะหนึ่ง ไม่รู้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอย่างไรเพราะว่าเจอปัญหาเกี่ยวกับทนายที่ไว้ใจ ทนายก็มีการฉ้อโกงเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยาเงินชดเชยที่บริษัทคู่กรณีต้องจ่ายให้เนี่ย ถูกโกงไปห้าล้านบาทก็นำไปสู่การดำเนินคดีต่างๆมากมายจนกระทั่งวันนี้วันนี้ถือเป็นวันแรกที่น้องบีมและคุณแม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยาจากอุบัติเหตุเมื่อสิบห้าปีก่อนวันนี้เพิ่งจะได้รับเงินก้อนแรกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดของคดีตอนนี้วางแผนเรื่องของการรับเงินเป็นขั้นเป็นตอนหลังจากนี้ต่อไปเดี๋ยววันนี้เราจะติดตามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับก่อนอื่นไปเริ่มต้นด้วยรายงานพิเศษให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนว่าคดีที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรตั้งแต่วันที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบห้าปีที่ผ่านมาแล้วก็เรื่อยมากระบวนการทางกฎหมายการดำเนินการของครอบครัวและคุณแม่ต่อสู้มาอย่างเต็มที่จนกระทั่งมาจนถึงวันนี้สิบห้าปีเต็มๆติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รถกระบะครอบครัวพรทิพย์จันทรัตน์ประสบอุบัติเหตุถูกรถพ่วง สิบแปด ล้อพุ่งชน ทำให้เธอต้องสูญเสียสามี น้องบีมภัทรดาแก้วผ่องลูกสาวที่ตอนนั้นอายุเพียงหนึ่งขวบแปดเดือน ได้รับบาดเจ็บสาหัสกลายเป็นคนพิการ นั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตซ้ำร้ายยังถูกชะตากรรมเล่นตลก จุดเริ่มต้นจากตัวละครชื่อพิสิทธิ์สัมมาเลิศ ทนายความอาสาที่เข้ามาช่วยโดยสองแม่ลูกไว้ใจมอบอำนาจให้ดำเนินการแทนทุกกรณี แต่กลับช่อชนค่าสินไหมทดแทนที่ควรจะได้จากคู่กรณี ทั้งที่รู้ว่าลูกความใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก หากไล่เลียงคดีนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลแพ่งตัดสินให้ครอบครัวน้องบีมชนะ และคู่กรณีได้แก่คนขับ บริษัทเจ้าของรถและประกันภัย ต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนราว ห้า ล้านบาท แต่ทนายไปหลอกครอบครัวน้องบีมว่าได้ค่าสินไหมทดแทนจากการชนะคดีประมาณ หนึ่ง ล้านบาท อีกทั้งยังออกอุบายให้เซ็นเอกสารมอบอำนาจ แอบไปทำสัญญาประนีประนอมกับจำเลย และนำเช็คที่บริษัทคู่กรณีจ่ายให้ สาม ล้านกว่าบาท ไปขายคืนให้บริษัท เก้าแสน กว่าบาท และเงินที่ได้มาก็จ่ายให้ครอบครัวน้องบีมไปแค่ สองแสนแปดหมื่น บาท หลังจากนั้นก็บ่ายเบี่ยงและติดต่อไม่ได้ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครอบครัวน้องบีมมารู้ทีหลังว่าถูกทนายโกงเงิน จึงไปแจ้งความเป็นคดีอาญา ซึ่งทนายรับสารภาพทั้งปลอมแปลงเอกสาร ฉ้อโกง และยักยอกทรัพย์ ศาลตัดสินให้ทนายจำคุก หก ปีในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ระหว่างนี้หลายหน่วยงานก็ยื่นมือเข้ามาช่วย ว่าจะทำอย่างไรจึงจะทวงเงินคืนให้กับน้องบีมได้ ซึ่งน้องบีมได้ฟ้องแพ่งเรียกเงินคืนจากทนาย และอีกทางหนึ่งคือย้อนกลับไปที่คดีแรก ยื่นคำร้องต่อศาลให้ทำการสัญญาประนีประนอมยอมเป็นโมฆะ กระทั่ง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ศาลฎีกาพิพากษาให้แม่และน้องบีมชนะคดี ต้องได้รับเงินจากบริษัทรถบรรทุกพ่วง เนื่องจากพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้เสียหายไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปเซ็นยินยอมในลักษณะนั้น เพราะไม่เกิดประโยชน์ต่อลูกความ จึงพิพากษาแก้ให้ผู้เสียหายดำเนินการบังคับคดี ยึดทรัพย์นำมาชำระหนี้จากบริษัทรถบรรทุกพ่วง แต่กลับไม่มีสัญญาณใดๆจากบริษัทว่าจะจ่ายเงินให้ผู้เสียหายหรือไม่ คณะทำงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย เนติบัณฑิตยสภา จึงให้ทนายความออกทำการสืบทรัพย์ ก่อนทำการยึดทรัพย์บังคับของบริษัทรถบรรทุก โดยผู้แทนบริษัทยินยอมจ่ายค่าเสียหายตามคำพิพากษาศาลฎีกา มีการลงชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานบังคับคดี หากผิดเงื่อนไขจะดำเนินการยึดทรัพย์ต่อไปนับเป็นจุดสิ้นสุดของการรอคอยของครอบครัวน้องบีม หลังใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมานาน ตอนนี้น้องบีมยังต้องทำกายภาพต่อเนื่อง หวังจะกลับมาเดินได้อีกครั้ง
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นคือตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา แน่นอนว่าคงจะเห็นภาพชัดเจนครับว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาต้องเดือดร้อน ต้องทนทุกข์ทรมาน แล้วก็ต้องเจ็บช้ำแค่ไหน แต่ว่าในที่สุดวันนี้ก็เกิดขึ้นครับ วันนี้วันที่น้องบีมและคุณแม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยาก้อนแรกจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะครับ ซึ่งจากการประนีประนอมหนี้กันแล้วเนี่ยรวมๆแล้วคณะทำงานบังคับคดีดำเนินการให้รวมทั้งสิ้นกว่า สามล้านแปดแสนบาทน้องบีมและคุณแม่บอกว่านี่คือเงินก้อนเดียวที่จะทำให้ชีวิตหลังจากนี้ดีขึ้นครับ วันนี้ที่สภาทนายความว่าที่ร้อยตรีถวัลย์รุยาพรนะครับนายกสภาทนายความเป็นตัวแทนมอบเช็คสั่งจ่ายรวม เก้าแสน บาทให้นางสาวภัทรดาแก้วผ่องหรือว่าน้องบีมซึ่งเป็นโจทก์ที่สามและนางสาวพรทิพย์จันทรรัตน์ แม่ของน้องบีมผู้ที่เป็นโจทก์ที่สี่เป็นผู้เสียหายจากอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกพ่วงชนรถกระบะเมื่อปี สี่แปดโดยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาให้โจทก์ชนะคดีทางสภาทนายความจึงตั้งคณะกรรมการนะครับเป็นคณะทำงานออกหมายบังคับคดีและเข้ายึดทรัพย์จำเลยที่สองซึ่งเป็นบริษัทรถบรรทุกโดยมีการประนีประนอมและทำบันทึกข้อตกลงในการชำระหนี้โดยคู่กรณีตกลงชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้กับน้องบีมและคุณแม่จำนวน สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ซึ่งคู่กรณีจะแบ่งชำระหนี้จำนวน เก้าแสน บาทแรกโดยออกเช็คสั่งจ่ายวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม จำนวน สามแสน บาทสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้าอีกสามฉบับฉบับละ สองแสน บาทสั่งจ่าย สามสิบ พฤศจิกายน สามสิบเอ็ด ธันวาคมและ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ ส่วนยอดที่เหลือหลังจากนี้อีก สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทจะเป็นการออกเช็คสั่งจ่ายล่วงหน้าให้กับน้องบีมและคุณแม่นะครับ เช็คใบละ หนึ่งแสน บาททุกวันสิ้นเดือนนับต่อจาก สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ เป็นต้นกว่าเป็นต้นไปจนกว่าจะครบถ้วน ทั้งนี้น้องบีมและก็คุณแม่ก็แถลงต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีงดการบังคับคดีไว้ชั่วคราวก่อนนะครับจนกว่าคู่กรณีจะชำระหนี้ครบถ้วนทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นจึงจะดำเนินการถอนการบังคับคดีต่อไป
คณะทำงานก็ได้ดำเนินการบังคับคดีกับบริษัทของจำเลยนะครับที่เกี่ยวข้องจนได้รับ การตอบสนองจากบริษัทก็คือยอมรับชำระหนี้นะครับแล้วก็ได้มีการวันนี้ก็มีการ มอบเช็คมาให้นะครับเพื่อชำระแล้วก็จะชำระต่อไปนะครับยอดเงินทั้งหมดเนี่ยที่ตกลงบันทึกกันนะครับสามล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับตัวเลขนะครับซึ่งก็ชำระเป็นงวดงวดนะครับ
ขณะที่วันนี้น้องบีมนะครับวันนี้เธออายุ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับเธอบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ผ่านมาคาดหวังและรอคอยวันนี้เพราะคิดว่าเงินก้อนนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแม่ได้อย่างมากพร้อมกันนี้ก็ขอบคุณสภาทนายความและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ให้ความช่วยเหลือขอบคุณบริษัทคู่กรณีที่ยอมจ่ายเงินให้อีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกทนายความเนี่ยปลอมแปลงเอกสารแล้วก็รับเงินไปโดยหลังจากนี้จะนำเงินไปซื้อที่อยู่อาศัยใหม่แล้วก็จะเก็บเงินไว้รักษาตัวเองและคุณแม่ครับ
ที่หนูอยากจะทำก็คือซื้อ ห้องกับซื้อบ้านอยู่กับคุณแม่สองคน แล้วก็ สิ่งที่สองก็คืออยากจะรักษาตัวค่ะ ก็รักษาหนูแล้วก็รักษาคุณแม่เพราะว่าเหมือนที่ออกข่าวก่อนหน้าหน้าคุณแม่ใส่เหล็กที่ขาแบบนี้ค่ะ ก็ อยากจะพาแม่ไปหาหมอว่าจะทำยังไงให้ขาคุณแม่ดีขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเก็บไว้ภายภาคหน้าอนาคตค่ะ
ส่วนคุณแม่นะครับ คุณแม่บอกว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมารู้สึกกดดัน เจอแต่เหตุการณ์เลวร้าย วันนี้คลายความกังวลทั้งหมดลงไปได้ เงินที่ได้มาก็ใช้สำหรับการรักษาน้องบีมนะครับ ให้กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง และเงินก้อนนี้เปรียบเสมือนความหวังของแม่ เป็นความหวังที่มีความสุข และทำให้มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไป เพราะว่านอกจากการรักษาแล้ว อนาคตของน้องบีมคือการได้รับการศึกษาและการเดินตามความฝัน
ถึงน้องจะเดินได้ไม่ได้ อนาคต แต่ความหวังของแม่ถ้าได้เงินก้อนนี้คือ มันเป็นความหวังที่ ที่ที่มีความสุขมากๆ คือใจแม่แบบ แม่ไม่อยากนึกถึงว่า ลูกแม่เป็นเด็กพิการเลยพวกนี้ แต่พอได้เงินก้อนนี้ค่ะมันมันมีแรงมีแรงแบบ แรงมันแรง แรงขึ้นมาแบบแม่บันดาลใจของแม่มากๆคืออนาคตน้องจะ เป็นยังไงแต่คือมัน มันคือแบบสิ่งที่ดีที่สุด
คุณแม่กับน้องบีมเนี่ยตอนนี้ก็ คลายกังวลมากขึ้นนะครับไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรอย่างกรณีที่ว่าทางคู่กรณีจะผิดชำระหนี้ก็ไม่ได้กังวลนะครับเพราะว่าตอนนี้มั่นใจและเชื่อมั่นในความรับผิดชอบของคู่กรณีรวมไปถึงกระบวนการยุติธรรมด้วยคดีของน้องบีมคดีอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยนะครับศาลฎีกาคดีแพ่งมีคำพิพากษาให้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับที่เกิดขึ้นมาจากทนายความเมื่อช่วงปี ห้าเจ็ดเนี่ยให้เป็นโมฆะให้โจทก์สามารถบังคับคดีให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงินกว่า สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทซึ่งจำนวนนี้เนี่ยแยกจ่ายให้กับครอบครัวของคุณพ่อน้องบีมที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุไปหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทส่วนของน้องบีมและคุณแม่ก็อย่างที่รายงานนะครับตัวเลขกลมๆอยู่ที่สามล้านแปดแสนบาทเศษๆครับ นอกจากคดีของน้องบีมแล้วอีกหนึ่งคดีที่ติดตามกันมาคู่กันมาเหมือนกันก็คือคดีของน้องการ์ตูนเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับที่ผ่านมาหกปีแล้วยังไม่ได้รับการเยียวยาแล้วก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีด้วยครับ ถ้าพูดถึงการสู้คดีการสู้ชีวิตนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวคดีของน้องการ์ตูนนะครับ คุณ แม่ของน้องการ์ตูนคือคุณสรัญญาชำนิ เป็นเวลากว่าหกปีแล้วครับที่ครอบครัวนี้ต้องสูญเสียเสาหลักคุณแม่ก็สูญเสียคุณพ่อสูญเสียสามีไปลูกสาวน้องการ์ตูนก็กลายเป็นคนพิการติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จากอุบัติเหตุนะครับ รถกระบะขับแข่งกันมาเสียหลักพุ่งชนร้านสเต็กย่านบางบอนในแง่คดีเนี่ยถึงที่สุดไปแล้วศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาแต่มีการชดใช้ค่าเสียหายหกล้านบาทจนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการชดใช้ การติดตามเงินเยียวยาตอนนี้ทำได้เพียงให้ทนายสืบทรัพย์แต่ปรากฏว่าคู่กรณีไม่ปรากฏทรัพย์ครับแม่ของน้องการ์ตูนก็ต่อสู้ทำงานหนักขึ้นขายของมากขึ้นขายทุกอย่างขายสเต็กขายน้ำพริกขายข้าวแกงทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เคยเปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่าทางทนายแนะนำว่าเก็บเงินจ้างทนายไว้ดูแลลูกน่าจะดีกว่าถ้าไม่มีการสืบทรัพย์แล้วเนี่ยมันก็ต้องรออย่างน้อยมีโอกาสฟ้องในสิบปีระหว่างสิบปีฟ้องล้มละลายคู่กรณีได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินการซึ่งเหลือเวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องการ์ตูนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ปิดท้ายกันกิจกรรมดีๆจากโตโยต้านะครับล่าสุดเป็นการรวบรวมมหกรรมงานแฟร์อยู่ในงานนี้อีกครั้งจะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีกับงานเคลื่อนความสุขขับเคลื่อนความสุข Drive Economy เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตามแนวการใช้ชีวิตวิถีใหม่ครับ งานใหญ่แห่งปีนะครับรวบรวมทุกมหกรรมงานแฟร์ไว้ในงานเดียวครับโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยผนึกกำลังกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจไม่ว่าจะภาครัฐภาคเอกชนสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ภายใต้งาน Toyota Present มหกรรมขับเคลื่อนความสุข Drive Economy มีวัตถุประสงค์เพื่อรวมพลังกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยในรูปแบบวิถีใหม่นะครับแล้วก็ต้องการจะมีส่วนร่วมในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนและผู้บริโภคตลอดจนผู้ประกอบการในธุรกิจต่างๆแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ในงานนี้ก็มีการรวบรวมร้านค้าแล้วก็แบรนด์ชั้นนำต่างๆมาร่วมการส่งความสุขให้กับลูกค้าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับมีส่วนลดพิเศษมากมายมีสินค้าให้เลือกหลากหลายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครับก็แน่นอนละว่านำโดยโตโยต้าตามมาด้วยคอนโดดีออริจินสินค้าจากเครือสหพัฒน์หอการค้าจังหวัดระยองครับโรงแรมโนโวเทลสวีทแบงคอกสุขุมวิทสามสิบสี่มีซัมซุงมีพูม่ามีกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคลัสเตอร์เครื่องหนังนะครับแล้วก็นอกจากนี้ภายในงานเนี่ยจะได้พบกับความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดาราระดับแถวหน้าของเมืองไทยด้วยงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับไปกันได้งานนี้จัดขึ้นที่ตลาดนัดจตุจักรชลบุรีครับมีตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปจนถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ที่สำคัญตลอดระยะเวลาช่วงนี้เนี่ยลูกค้าทั่วประเทศสามารถไปร่วมสนุกกับกิจกรรมสุดพิเศษได้ที่โชว์รูมของโตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง สิบเอ็ด ตุลาคมเช่นเดียวกันส่วนใครอยากจะทราบรายละเอียดว่าในงานนี้มีส่วนลดพิเศษที่ว่าเนี่ยลดมากขนาดไหนมีสินค้าจากร้านไหนบ้างมีแบรนด์อะไรมาบ้างเนี่ยไปติดตามนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ไดรฟ์ อีโคโนมี ดอท คอม ครับ ใครสนใจงานดีๆแบบนี้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งมหกรรมที่รวมเอาทุกงานแฟร์มาไว้ในที่เดียวก็ไปเจอกันได้นะครับที่งานนี้ที่ตลาดนัดจตุจักรชลบุรีตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ